ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ สถานีรถไฟฟ้าหลวงพระบางแล้วเตรียมตัวที่จะ ยิงยาวเลย กลับไป เวียงจันทน์เลยเดี๋ยวคืนนี้ผมไปนอนเวียงจันทน์อีก ทีแรกกะว่าจะกลับประเทศไทยเลยแต่แม่งแบบ คุยปิงปองละแม่งนอนเดี๋ยวสักคืนดีกว่าเพราะว่า เขาบอกว่าเวียงจันทน์เนี่ยร้านเหล้าเด็ดร้านเหล้าเด็ด อาหารก็อร่อยมีอาหารไทยเยอะ โอเค โอ้โหผมยังไม่อยากเดินไปนะ ดูคนเลย คนเยอะมากไปก็คือต้องยืนรอไงผมก็เลยเลือกนั่งอยู่ตรงนี้
และเครื่องอื่นๆที่อยู่ด้านข้างกระเป๋าสำรองของท่าน
ครับตอนนี้ผมก็อยู่บนรถไฟฟ้าความเร็วสูง
แม่นให้ท่านเก็บไว้นำโตของท่าน
สายหลวงพระบางละ กำลังเดินทางไปที่
เพื่อหลีกเลี่ยงหยดตกเหี่ยที่จะส่งผลกระทบเฮ็ดให้คนอื่นบาดเจ็บ
สถานีรถไฟ เวียงจันทน์นะครับ
ขบวนรถไฟกำลังเข้าจอดอยู่สถานีวังเวียง
สุดปลายทางเลย โอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นเลยครับ ครับเพื่อนๆเราเดินทางมาถึงนครหลวงเวียงจันทน์ละเมืองหลวงของประเทศลาว เพิ่งลงจากรถไฟฟ้ามาเดินทางทั้งหมดประมาณ2 ชั่วโมง 15 นาทีอะไรประมาณนี้ สถานีรถไฟฟ้าดีที่สุดแล้วในบรรดาสามที่ที่ผมมาตรงนี้มันดูแบบ อย่างว่าแหละเมืองหลวงกำลังจะเข้าไปในเมือง จองที่พักไว้ละ เดี๋ยวดูกันว่าผมจะไปนอนที่ไหนจะไปกินอะไรเพราะตอนนี้ยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลย แล้วก็ เดี๋ยวจะเดินขึ้นบันไดเอาขี้เกียจรอบันไดเลื่อน เดินขึ้นเลยเรามาถึงนี่เราก็เดินทางเข้าโรงแรมโดยตุ๊กตุ๊ก
แสนสี่
ครั้งแรกเลยตั้งแต่มาลาวเนี่ยตุ๊กตุ๊กครั้งนี้ครั้งแรก
คนละ200ให้นะ
ไปโรงแรมมาแกรนด์เซ็นเตอร์พอยต์ใช่ป่ะปอง
คนละ200อ่ะ
โอเคเดี๋ยวไปเจอกันนะครับข้างในเมืองต้องใช้เวลาเดินทางโดยตุ๊กๆหน่อย โหปั๊มน้ำมันเห็นไหมครับที่ผมเคยบอกว่ารถเพียบอ่ะนี่อันนี้คือต่อคิวเติมน้ำมันนะครับเนี่ย ทั้งนั้นเลยครับเนี่ยนี่ สองแถวนี่คือเติมน้ำมันหมดเลย นี่ นครหลวงเวียงจันทน์ National Convention Center ก็มีรถติดให้เห็นนะครับ ด้านหน้านี่ก็จะเป็นโรงเรียนนะครับ FC สายหื่นของอาต๋องยุแยงน่าจะชอบ
เด็กๆเนี่ยป.2 ป .1 กินแล้ว
ตรงนี้บรรยากาศหน้าโรงเรียนก็จะมีเด็กๆมาซื้อขนมซื้ออะไรกินกัน
ดูดิเขาใส่ผ้าถุงมาดูวิธีแต่งตัวเขาอะ
นี่วิธีการแต่งตัวมาเรียนของเขาก็คือผ้าถุงนะครับ เป็นผ้าถุงสำหรับผู้หญิง รองเท้าผ้าใบ ส่วนผู้ชายก็แต่งคล้ายๆแต่งตัวคล้ายๆเด็กช่างบ้านเราอะ กางเกงสแล็ก นี่เขาเรียกตลาดอะไรนะ ตลาดมืดตลาดมืดอันนี้น้องสองคน น่ารักมาก ขายเสื้อผ้าจริงๆขายเสื้อผ้าอย่างเดียวเหรอ
ขายเสื้อผ้าแล้วก็นี่ของกินอะไรทำไมธรรมดาแต่สวยอะ
อ๋อ ขายเสื้อผ้าน้องเขาบอกขายทุกอย่างทีแรกอะ ผมตกใจเลยคำว่าขายทุกอย่างอะ <laughs> โอเค นี่นะครับเดี๋ยวจะมีเดี๋ยวอันนี้คือเขาเริ่มตั้งกันละแต่ว่าเดี๋ยวมันจะเต็ม ดึกๆเดี๋ยวผมจะมาอีกรอบ
เรา
ดึกๆเดี๋ยวผมจะมาอีกรอบนี่ครับ ประตูไซ
ห่างจากโรงแรม3 กิโล
ห่างจากโรงแรมที่ผมอยู่3 กิโลใกล้ๆไม่ไกลมากต้องมาถ่ายรูปใครมาเวียงจันทน์ก็ต้องมาถ่ายรูปที่นี่ ก็มีนักท่องเที่ยวมากันนะครับ นี่ ก็อลังการดีครับ ครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็ถึงโรงแรมแล้วนี่คือโรงแรมที่ผมพักนะครับวันนี้ ในเมืองเลยติดถนน4 เลน ไม่ใช่ติดเป็นทางแยก เป็นสี่แยกนะครับ เพื่อนๆครับ มีเรื่องให้ต้องกลุ้มใจกันเล็กน้อยอีกแล้ว เนื่องจากโรงแรมที่ปิงปองมันจอง แม่งปิดกิจการไปแล้วประกาศขายกิจการอยู่หน้าโรงแรมเอ้าไอ้ปิงปองมันก็จองผ่านนะน่าจะทริป จองผ่านทริป ทีนี้มันขายกิจการไปแล้วก็เสียเงินไปฟรีๆประมาณ600 บาทไทยกำลังโทรเคลียร์อยู่ นี่นะครับ ธุรกิจให้เช่าเฉย ตอนนี้กำลังหาโรงแรมใหม่อยู่ เดี๋ยวเดินหาเลยไม่เอาแล้วแบบจองผ่านไอ้ห่าพวกเนี้ย ไม่ไหว ปิดกิจการปิดไปแล้วประกาศขายไปแล้วอะไรอย่างงี้มันน่าจะเอา ออกจากในแอปเนาะโอเคแต่ไม่เป็นไรพลาดไปแล้วก็ให้พลาดไป เดี๋ยวค่อยไปหาใหม่เอา โอเคครับแต่ขอตัวเดินหาโรงแรมก่อนรอบนี้ไม่จองไม่อะไรทั้งสิ้นอ่ะเดินเข้าไปเลย walk in เลย ครับเพื่อนๆวันนี้กินข้าวไปแค่มื้อเดียว แค่มื้อเดียวนะครับ ตอนนี้เลยมากินมื้อที่สองเป็นTexas Chicken สั่งชุดใหญ่ไปเลย ของเล่นชุดนี้เลย 199,000 กีบ ไม่ไหวแล้ว โอเคเดี๋ยวผมขอตัวกินก่อนครับเดี๋ยวไว้เจอกัน ว่าคืนนี้ผมจะไปเที่ยวที่ไหน ครับเพื่อนๆตอนนี้ผมก็เดินอยู่ข้างหน้าสำนักนายกรัฐมนตรีของประเทศลาวนะครับ นี่ และนี่ก็คือประตูไซ นี่เดี๋ยวผมจะไปถ่ายรูปตรงนี้ จุด ที่ถ่ายรูปสวยมากของ เท่าเวียงจันทน์นะครับ โอ้ยน้ำจาก น้ำพุตรงนั้น ถึงผมเลย เดี๋ยวขอไปหาจุดดีๆก่อน ครับเพื่อนๆตอนนี้ผมก็พามา อยู่ใกล้ๆเลย ประตูไซนะครับ สวยงามตามท้องเรื่อง โอ้ บรรยากาศรอบๆครับ นี่เป็น สำนักนายกรัฐมนตรีของประเทศลาว วิวสวยๆแถวๆนี้ก็มีให้ชมนะครับ FC สายหื่นของอาต๋องนี่ เต็มตัว แพ็คกระเป๋ามาลาวกันได้เลยถ้าเห็นแบบนี้แล้ว นี่นะครับ โชคดีมากมาเจอพี่เขาเป็นคนไทยแต่ได้ภรรยาเป็น คนลาวนะครับมีครอบครัวแล้วอยู่มากี่ปีแล้วนะพี่8 ปีแล้วอยู่ลาวมา8 ปี ก็ เป็นผู้เชี่ยวชาญคนนึงแหละรู้ตรงไหนที่เที่ยวอะไรยังไง มาเจอบังเอิญเจอพี่เขาพอดีพี่เขาเห็นเราพูดไทยมั้งเขาก็เลยเดินมา คุยด้วยเขาเป็นคนนครสวรรค์ใช่ไหมพี่
หนูเป็นคนแม่สอด
เป็นคนแม่สอดใกล้ๆกันแหละ โอเคก็ เจอมิตรภาพดีๆที่สถานที่สวยๆ ก็ถือว่าแฮปปี้มากครับ เอาละครับเริ่มสวยแล้วครับ เริ่มสวยแล้ว ดูครับบรรยากาศ ครับเพื่อนๆตอนนี้ก็เข้ามาภายใน ตรงกลางของที่ว่าด้านล่างอ่ะ ให้ดู อากาศก็ประมาณนี้เพราะว่าประเด็นที่เข้ามาไม่ใช่อะไรครับฝนตก ผมก็เลยเข้ามาทุกคนก็มาหลบฝนกันด้านใน นะครับเนี่ย หลบกัน แต่เดี๋ยว รอฝนหยุดอะไรก็ จะพอดีในความมืดของมันละ ก็จะน่าถ่ายรูปแล้วคราวนี้ โอเคครับ สวยไว้ ครับเพื่อนๆตอนนี้ผมเดินอยู่ที่ตลาดสีหอมนะครับ สีหอมนะครับ อย่าปวดนะสีหอมตอนนี้เดินอยู่จะให้ดูว่าเดินอยู่ที่ไหน ร้านอะไร
ทุเรียนไทย
อันนี้ทุเรียนก็เอามาจากไทยนะครับ นี่สุดยอด โอ้โหเต็มไปด้วยทุเรียน สุดยอด หอมมาก เดี๋ยวผมขอตัวไปซื้อทุเรียนกินก่อนครับ ครับเพื่อนๆตอนนี้ก็เพิ่งเดินลงมาจากโรงแรมนะครับ ตอนนี้ประมาณ8 โมงนิดๆของที่เวียงจันทน์ อากาศใช้ได้นะครับ เดี๋ยวจะ ให้พนักงานโทรเรียกแท็กซี่ให้มารับผมที่โรงแรมเพื่อที่ไปส่งผมตลาดเช้าว่าจะไปหาอะไรกินที่นั่นนะครับก่อนจะเดินทางกลับไทย ข้ามไปฝั่งหนองคายนะครับโอเคขอบคุณที่ติดตามรับชมกันนะครับแล้วก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องอาต๋องยุแยงนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ